อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยกันนะวันนี้เรามาเจอแล้วในรายการหน้า YouTube บอลเต็งวันละตัวนะผมวันนี้จัดไว้แล้วถึงตัวนะผมในวันอาทิตย์วันที่ สิบ เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เองนะเป็นคู่ของเลบานอนเจอกับอินเดียนั่นเองคู่นี้ไม่มีบ้านใครบ้านมันคู่นี้เตะสนามกลางนะก่อนอื่นก่อนจะไปเข้าเรื่องวันนี้กันสรุปคู่เมื่อวานกันหน่อยรู้เมื่อวานมีใครได้ตามหรือเปล่าสำหรับระบบสปอร์ติ้งปากานั่นเองก็จบไปสามประตูต่อสองนะให้ราคาครึ่งเม็ดไปรายการบอลเต็งเมื่อวานใครนะผมได้ดูทันหรือว่าได้ตามกันก็ยินดีด้วยกันมาวันนี้จัดกันใหม่นะผมวันนี้คัดไว้แล้วเป็นบอลลีกทีมชาติอ่าเป็นบอลทีมชาตินั่นแหละอ่าวันนี้เจอกับผมเลวานอนเจอกับอ่าอินเดียนั่นเองคู่นี้ไม่มีบ้านใครบ้านมันนะคู่นี้เตะสนามกลาง อ่าคู่นี้มาดูเรื่องเรทราคาหน่อยคู่นี้เตะเวลานะผมเวลาที่จะลงเตะเนี่ยเออห้าโมงเย็นอ่าห้าโมงครึ่งนั่นแหละเออเป็นฟุตบอลนะผมฟุตบอลคิงคัพนั่นเองนะคู่นี้ไม่มีเจ้าบ้านไม่มีทีมเยือนนะเตะสนามกลางส่วนเรทราคาคู่นี้มองว่าเรทราคานะผมทางฝั่งอินเดียต่อไหมก็ไม่ได้ต่อนะเรทราคาเสมอนะไม่มีแบบอ่าคือไม่มีทีมไหนต่อทีมไหนรองด้วยแล้วกันนะส่วนราคาน้ำเนี่ยค่อนข้างต้องบอกว่าสูสีมากคู่นี้อ่าเนี่ยราคาน้ำเนี่ยจ่ายแค่นะผมเก้าสิบสามเท่ากันเลยอ่าเปิดมาเก้าสิบสามผมจ่ายเก้าสิบสามเท่ากันเลยนะทั้งทั้งอินเดียทั้งเลบานอนเลยราคาน้ำเนี่ยสกอร์ศูนย์ศูนย์เนี่ยอ่าเขามองว่าคู่นี้อาจจะจบเสมอศูนย์ศูนย์เยอะอ่ะโอกาสจบสูงมากคู่นี้แต่ผมมองว่าบอลประเภทเนี่ยมันจะยิงกันน่าจะสูงแน่อ่าบอลประเภทเนี่ยน่าจะไม่ไม่จบเสมออ่ะอ่าถึงราคาจะเปิดมาน้อยนะส่วนมากนะอ่าส่วนมากเลยบอกเลยว่าส่วนมากอาจจะไม่จบเสมอนะต้องมีทีมที่ชนะแน่นอนสักหนึ่งเม็ดเนี่ยอ่ามองว่าไปได้คู่นี้อ่าส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่สองเม็ดนะสองเม็ดเนี่ยถามว่าน่าเล่นสกอร์สูงไหมคู่นี้บอกเลยว่า มันน้อยจริงไหมมันน้อยจริงนะเปิดมาสองเม็ดเนี่ยแต่ว่าผมว่ามันยิงไม่ถึงหรอกคู่นี้เป็นบอลเฉยๆมากอ่ะบอลสองประเทศเนี่ยเออเป็นบอลที่ยิงกันไม่เยอะไม่ว่าจะเจอทีมไหนนะนอกจากจะแพ้เยอะมากกว่านะอ่าเลบานอนกับอินเดียเนี่ยอ่าตอนนี้อยู่ที่สองเม็ดน่าจะอยู่ที่สองเม็ดได้แหละเออน่าจะไปไหลไปไหนแล้วเพราะว่าบอลคู่นี้น่าจะไม่ถึงสองเม็ดหรอกเออสกอร์สูงว่าแนะนำไม่ไปแล้วกันนะเออราคาจ่ายน้ำล้นๆเลยร้อยสิบบาทอ่ะเออถ้าเล่นหนึ่งร้อยนะสกอร์สูงเนี่ยอ่ะก็เนี่ย มันก็อ่ารอตารอใจดีนะราคาน้ำล้นๆเนี่ยส่วนราคาต่ำเนี่ยจ่ายแค่แปดสิบเจ็ดบาทเองอ่าเจ็ดสิบแปดบาทเองก็น้อยกว่าประมาณนะผมสามสิบกว่าบาทอ่ะ อ่ะก็น้อยกว่าเยอะแหละเออมองว่าต่ำนะคู่นี้นะอ่าถึงราคาเปิดมาแค่สองเม็ดเนี่ยเว็บนี้เปิดมาแค่ลูกครึ่งเว็บสองเองอ่ามองว่าคู่นี้น่าจะต่ำมองว่าคู่นี้น่าจะต่ำนะราคาเว็บน้ำล้นๆก็ลองได้ไหมสกอร์สูงได้ไหมก็ใครอยากได้ก็เออลองดูได้เผื่อมันฟลุกนะเผื่อฟลุกสูงได้นะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องเรทราคานะอ่าส่วนประวัติการเจอคู่นี้มาดูประวัติการเจอหน่อยประวัติการเจอคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดนะผมอ่าหกเกม หกเกมนะผมในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยที่เจอกันมาเจอกันมาทั้งหมดแค่สามเกมเองเราดูแค่สามเกมพอแล้วกันดู สองพันยี่สิบสามเนี่ยประวัติสามเกมที่เจอกันมาอ่ามีแค่นัดเดียวที่อินเดียชนะสองต่อศูนย์อีกสองนัดคือจบเสมอศูนย์ศูนย์นะนัดนี้ไม่แน่ก็อาจจบศูนย์ศูนย์แต่ผมมองว่าอาจจะมีสักเม็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยอาจจะไม่จบศูนย์ศูนย์แน่นอนผมมองว่าอาจไม่จบศูนย์ศูนย์แน่นอนเพราะว่าไปเจอทีมอื่นมาก็เยอะแล้วนะน่าจะได้ประสบการณ์มาทั้งคู่แหละอ่ามองว่าจะไม่ประวัติซ้ำรอยแน่นอนนะอ่ามองว่าน่าจะได้ประสบการณ์มาทั้งคู่แล้วที่ไปเยือนทีมอื่นหรือว่าไปเป็นเตะเตะทีมอื่นเนี่ยทั้งอินเดียทั้งเลบานอนเนี่ยอ่ามองว่าคู่นี้อาจจะ อย่างมากก็มีผู้ชนะสักหนึ่งเม็ดอ่ะเออน่ามีน่าจะไม่จบศูนย์ศูนย์นะแต่โอกาสมีไหมก็มีเหมือนกันมีเยอะด้วยนะอ่านั้นล่าสุดเนี่ยเสมอจุดศูนย์ลองมาอินเดียชนะในบ้านนะนั้นนั้นเล่นในบ้านอินเดียอ่าอินเดียชนะไป สองศูนย์นะอ่านอกนั้นก็เสมอกันสองเกมนะมองว่าเสมอโอกาสเสมอเยอะเหมือนกันคู่นี้เนี่ยอ่ามองว่านะผมเลบานอนนะผมฟอร์มในบ้านอ่าไม่ใช่ฟอร์มในบ้านดิอ่านะผมฟอร์มเออเรียกว่าฟอร์มในบ้านก็ได้แต่ว่านัดนี้อย่าลืมเขามาเล่นสนามกลางนะอ่าเล่นสนามกลางนะบอกว่าฟอร์มแย่ไหมก็ต้องบอกว่าไม่แย่เท่าไหร่ อ่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะชนะไปเจ็ดเกมนะผมแพ้ไปแค่ห้าเกมนะผมเสมอเยอะสักหน่อยแต่ว่าอ่าเสมอเยอะไปหน่อยนะแปดเกมเลยเสมอเยอะไปหน่อยเสมอไปแปดเกมเลยอ่าส่วนทางฝั่งของนะผมทีม อินเดียอินเดียเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มแย่ไหมก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างแย่แต่ว่าเปิดหัวมาดีนะตอนเปิดลีกแรกเนี่ยเออตอนเล่นแรกๆนะดีนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะฟอร์มไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่เดี๋ยวนะแพ้แพ้ยับยับเลยแพ้ยับยับเลยนะล่าสุดเนี่ยเสมอกับเลบานอนมาก็ไปเจอนะล่าสุดเนี่ยเออส่วนนั้นลองมาเนี่ยก็แพ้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 เวียดนามแพ้บอลลุสแพ้นะผมบาลินแพ้เปป้านะผมแพ้ยับยับเลยสำหรับเนี่ยอินเดียเนี่ยมองว่าคู่นี้น่าจะอ่าสูสีอ่ะบอลแบบเบอร์เดียวแหละอ่าไม่มีใครเก่งกว่าใครแน่นอนมองว่าถึงยิ่งเป็นสนามกลางด้วยนะอ่าแต่ว่า อินเดียมันเปิดต่อมานะแต่ว่าแต่ว่าราคาเสมอนะเออจะเรียกว่าต่อมันก็ก้ำกึ่งอยู่นะอ่ามองว่าคู่นี้คู่นี้ไปต่ำได้ไหมมองว่าไปต่ำได้นะคู่นี้อ่ะบอกเลยดูไม่ยากนะบอลเนี่ยเฉยๆแน่นอนยิงไม่สูงแน่นอนคู่นี้อินเดียกับเลบานอนเนี่ยมองว่าไปได้ต่ำสกอร์สูงใครจะเล่นได้เหมือนกันเล่นได้เหมือนกันน้ำล้นๆเลยอ่าแต่ว่าโอกาสเสี่ยงมันก็เยอะเหมือนกันนะอ่าใครชอบเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะมองว่าคู่นี้หน้าบอล อ่ามองว่าคู่นี้หน้าบอลนะผมลองได้ไหมลองได้นะเลบานอนเนี่ยเออเสมอก็แค่ยกนะอ่าแต่ว่าได้นะเออโอกาสสิทธิ์ที่มีชนะเลบานอนค่อนข้างเยอะกว่านะอ่าโอกาสที่จะมีสิทธิ์ชนะเนี่ยเลบานอนค่อนข้างจะเยอะกว่าอินเดียนะอ่าแต่ว่านะผมจะเสมอก็ยกกันไปนะเออเป็นดวงเจ้าไปเลยแต่ว่าผมมองว่าอาจจะมาสักมิดแหละเลบานอนนะยิ่งเป็นสนามกลางด้วยไม่มีบ้านใครไม่ใช่บ้านอินเดียไม่ใช่บ้านเลบานอนด้วยมองว่าไปได้ผมอันดับอ่าคะแนนอะไรก็ห่างกันแค่แต้มเดียวเองอ่าเลบานอนร้อยหนึ่งอินเดียเก้าสิบเก้ามองว่าไปได้คู่นี้เลบานอนนะผมราคาเสมอนะผมเสมอแค่ยกแต่ผมมองว่าอาจจะมาสักหนึ่งเม็ดได้นะเลบานอนฝากไว้ด้วยแล้วกันก็ประมาณนี้สำหรับคู่นี้ให้เลบานอนนะผมอ่าลองนะผมเลบานอนราคาเสมอนั่นเองมองว่ามาได้อ่ายิ่งเป็นสนามกลางเลบานอนมาได้แน่นอนฝากไว้ด้วยประมาณนี้ผมใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากนะผมฝากเอานิ้วไปจิ้มปุ่มกดไลค์หน่อยแล้วกันกดไลค์กดแชร์นะผมและสิ่งสำคัญกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันมันจะอ่าแจ้งเตือนไปในโทรศัพท์ของคุณนะถ้าคุณติดตามแล้วนะแล้วก็กดกระดิ่งแล้วนะก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คัดมาให้ใหม่นะผมวันนี้รับทรัพย์รอบ รอบนี้ไปต่ออ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดมาให้ใหม่นะผมสำหรับรายการบอลเต็งเมื่อวานใครตามแล้วก็ยินดีด้วยกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ